สวัสดีครับ ผม ยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ ในสมัยที่อิดยังเป็นวัยรุ่น เขาเป็นเด็กที่เกเรอย่างมาก ถึงขั้นไม่ยอมไปเรียนหนังสือ จนทะเลาะกับที่บ้าน ไม่นานนัก ก็ตัดสินใจหนีออกจากบ้าน ไปอยู่กับน็อตที่เป็นเพื่อนสนิท ที่ซึ่งอาศัยอยู่ที่ต่างอำเภอ ห่างจากตัวเมืองที่อิดอยู่ไปค่อนข้างไกล อิดกับน็อตค่อนข้างสนิทกัน แม้จะอยู่ต่างอำเภอ และน็อตนั้นได้สูญเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่ยังเด็ก จนตัวเองต้องมาอาศัยอยู่กับลุง และตัดสินใจที่จะเลิกเรียนเพื่อมาช่วยงานลุงของเขาอย่างเต็มที่ ซึ่งอิดเองก็เคยได้ยินมาว่าลุงของน็อตนั้นทำอาชีพที่ชาวบ้านในละแวกนั้นที่จะเรียกกันว่าหมอยา ซึ่งเป็นหมอที่ทำหน้าที่คอยปรุงยารักษาอาการป่วย ซึ่งอาการป่วยเหล่านั้นก็ต้องเป็นอาการที่สันนิษฐานโดยว่าไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือจะเรียกแบบที่เข้าใจง่ายๆก็คือ หมอผีนั่นเอง เพราะบางทีน็อตก็เล่าให้ฟังว่าบ่อยครั้งที่เขาต้องไปช่วยลุงปราบผีตามที่ชาวบ้านมาขอความช่วยเหลือ เมื่อถึงเวลานัด อิดก็ขนเสื้อผ้าใส่กระเป๋า นั่งรถสองแถวมาหาน็อตที่ท่ารถ จนเมื่อพบกันก็พากันไปต่อรถไปยังบ้านที่ลุงของน็อตอาศัยอยู่ เมื่อถึงหน้าบ้าน ด้วยความที่พอจะรู้อยู่แล้วว่า ลุงของเพื่อนทำอาชีพอะไร ในตอนแรกเขาไม่ได้คิดมากหรือรู้สึกกลัวอะไร แต่กลับเป็นน็อตเองที่มากำชับจนเขาเองในตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกหวั่นใจ ก่อนเดินขึ้นไป น็อตได้บอกกับอิดว่า ถ้าเห็นหรือได้ยินอะไรแปลกๆภายในบ้าน ห้ามทัก ห้ามพูดอะไรทั้งสิ้น และอย่าไปตกใจ เพราะว่ามันไม่มีอันตราย และคำสั่งสุดท้ายที่ทำให้อิดต้องรู้สึกขนลุกและเย็นวาบไปทั่วแผ่นหลัง นั่นก็คือคำสั่งที่ว่า ในเวลาที่เดินขึ้นบ้านไป และเจอมุ้งสีขาวที่ถูกผูกไว้ตรงกลางตัวบ้าน ต้องห้ามทัก หรือห้ามมองโดยเด็ดขาด ตลอดเวลาที่จำเป็นจะต้องเดินผ่านพื้นที่ตรงนั้น ให้อิดยกมือขึ้นไหว้ เพื่อขอโทษก่อนเสมอ เพราะข้างในน็อตได้บอกกับเขาว่า มันคือร่างของอาจารย์เก่าที่ลุงของน็อตได้เลี้ยงเอาไว้ เมื่อได้ฟังข้อห้ามและข้อปฏิบัติต่างๆจนครบ ทีแรกอิดอยากจะเปลี่ยนใจกลับบ้านซะตอนนี้ แต่เพราะว่ากลัวจะเสียฟอร์ม เขาจึงทำท่าทีเป็นใจแข็ง และเดินขึ้นบันไดบ้านไปพร้อมกับน็อตในทันที เมื่อย่างเท้าเข้ามาในเขตของประตูบ้าน อิดไม่รู้ว่ามันมีความเย็นมาจากที่ไหน มันสัมผัสได้เหมือนกับบ้านที่เปิดแอร์มาตลอดทั้งปี ทั้งที่บ้านหลังนี้ไม่มีแอร์สักตัว ลักษณะก็จะเป็นบ้านไม้ธรรมดาตามชนบทที่พบเห็นได้ทั่วไป ไม่มีรูปปั้น ไม่มีหุ่นกุมารทอง ไม่มีหัวกะโหลก หรืออะไรก็ตามแต่ที่เราเคยเห็นในหนังผี จะมีก็เพียงกลิ่นสาบสางที่ลอยมาเป็นระยะ เมื่อเดินต่อ สายตาก็ไปสะดุดอยู่ที่มุ้งสีขาวกลางบ้าน ตามคำที่น็อตบอก ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ก็ทำให้อิดเพ่งมองเข้าไปยังมุ้ง และเขาก็เห็นว่ามีคนนอนอยู่ในนั้นจริงๆ และที่สำคัญ มันเหมือนว่าคนในนั้นก็มีชีวิตและขยับแขนไปมาได้ตามปกติ เมื่อทั้งสองคนเดินไปไม่นานนักก็พบเจอกับลุงของน็อตที่กำลังนั่งสวดมนต์อยู่ในห้องพระ น็อตรีบแนะนำอิดให้กับลุง ซึ่งเขาก็ดูเป็นชายแก่ปกติที่ไม่มีลักษณะอะไรน่ากลัว ดูท่าทางใจดีและเป็นมิตรด้วยซ้ำ พูดจานิ่มๆเรียบๆ หลังจากแนะนำตัวเรียบร้อย น็อตกับอิดก็พากันเข้าห้องไปจัดแจงที่นอน หลังจากนั้นคืนแรกของอิดก็ผ่านไปโดยไม่มีอะไรที่น่ากลัว ในช่วงเวลาที่อยู่ที่บ้านของน็อต อิดเองก็จะทำตัวเหมือนเป็นผู้ช่วยของน็อตอีกที โดยหน้าที่หลักๆของเขาก็คือ การคอยไปตักน้ำมนต์ในตุ่ม บางทีก็จะเป็นคนไปซื้อของ พวกดอกไม้ ธูปเทียนต่างๆ ซึ่งอิดเองก็รู้สึกเพลิดเพลินและสนุกในทุกๆวัน เขาจะได้เห็นอะไรแปลกๆอยู่ตลอด บางคนก็เข้ามาหาลุงของน็อตเพราะผีเข้า บางคนญาติๆก็พากันหิ้วมาช่วยให้ถอนของคุณไสยให้ ซึ่งสภาพของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปตามความหนักเบา ในทีแรกอิดก็ไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่นัก แต่พอได้อยู่คุกคีกันไปสักพัก เขาก็เริ่มซึมซับและเชื่อว่าสิ่งของพวกนี้มันมีอยู่จริง หลังจากที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับลุงของน็อต ซึ่งแกก็จะมาเล่าเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆให้ฟัง มีอยู่ตอนหนึ่งที่อิดเองก็จำได้ว่า ลุงของน็อตเคยบอกกับอิดว่าตัวของเขาเอง ก็ใช่ว่าจะมีคนชอบและมาขอความช่วยเหลืออยู่เสมอไป คนที่เขาเกลียดและจ้องจะทำร้ายลุงก็มีเหมือนกัน ซึ่งมันก็มีคู่แข่งทางด้านวิชาอาคมเหมือนกับลุง บ่อยครั้งที่ลุงของน็อตมักจะโดนลองของ บางทีก็ป้องกันได้ หรือบางครั้งก็พลาด แต่ก็ยังตามแก้ไขทันจนรอดชีวิต แต่ลุงของน็อตก็ไม่เคยคิดจะแก้แค้นกลับเลยสักครั้ง แกเลือกที่จะทำบุญและอโหสิกรรมให้ จนอยู่ไปวันหนึ่ง อิดเองก็ได้สัมผัสกับเรื่องราวการลองของนี้กับตาของตัวเอง ในคืนหนึ่ง หลังจากวันที่ได้ฟังเรื่องราวไม่นาน ช่วงเวลาที่อิดกับน็อตกำลังเตรียมตัวจะเข้านอนอยู่ในห้อง อยู่ๆลุงก็มาเคาะประตูอย่างรีบร้อน เมื่อน็อตลุกไปเปิด ลุงได้บอกด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่มีความกังวล แกพูดว่า มันเล่นเราแล้วไอ้หนู ช่วยกันปิดหน้าต่างบ้านให้หมด แล้วมาอยู่กับลุงที่ห้องพระโดยด่วน เมื่อได้ยินแบบนั้นอิดกับน็อตก็รีบช่วยกันปิดหน้าต่างทุกบานในบ้าน ส่วนตัวของลุงนั้น เลือกที่จะเดินไปที่มุ้งกลางบ้าน ที่เป็นร่างอาจารย์แล้วนั่งคุกเข่า และก็ยกมือไหว้ ทำปากขมุบขมิบเหมือนกับว่ากำลังท่องคาถาอยู่ เมื่อเสร็จก็รีบเดินเข้าห้องพระไป โดยมีอิดกับน็อตที่วิ่งตามหลังด้วยความแตกตื่น ไอ้หนูไปนั่งมุมห้อง อย่าทักและอย่าพูดอะไร เอามือปิดปากไว้ เมื่อหันมากำชับเด็กทั้งสองคนเสร็จแล้ว ลุงก็นั่งสมาธิที่หน้าหิ้งพระ อยู่ดีๆ เสียงหมาแถวนั้นก็หอนรับกันเป็นช่วงๆ จากปากทางเข้าบ้าน ลมเริ่มพัดแรงขึ้น เสียงไม้ฝาบ้านเบียดตัวเอียดอาร์ต ราวกับถูกมือขนาดมหึมาบีบกะจะให้แหลก ลุงเลือกที่จะนั่งหลับตาว่าคาถาของแกไปอย่างนิ่งสงบ ไม่นานนัก แกก็หยิบมีดขนาดใหญ่ในพานสีทองเดินไปที่ประตูห้อง แกเปิดมันออกอย่างไว ลมข้างนอกก็พัดเข้ามาอย่างแรง ทำเอาทั้งอิดและน็อตขนลุกไปตามๆกัน ลุงกำมีดในมือแน่น แล้วท่องคาถาเร็วจนฟังไม่รู้เรื่อง เมื่อจบประโยคก็ตวาดกลับไปว่าด้วยน้ำเสียงที่ดัง พวกมึงมาทางไหนกลับไปทางนั้นเลย กลับไปหานายมึง ถ้าไม่ไป กูจะฟันคอให้ขาด และไม่นาน ก็ไม่น่าเชื่อว่าหลังจากที่ลุงตวาดไป ลมที่แรงๆเหมือนจะพัดบ้านทั้งหลังให้ปลิว ก็หยุดทันที มันนิ่งสนิท เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และลุงแกก็บอกด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า มันมาลองเฉยๆ ส่งผีมากวนมาลองดี แต่ตอนนี้มันไปหมดแล้ว จากนั้น ลุงของน็อตก็บอกให้เด็กๆกลับไปนอนตามปกติ วันรุ่งขึ้น หลังจากที่อิดได้นอนคุยกับน็อตถึงเหตุการณ์ที่ได้เจอเมื่อคืนว่า ถ้าหากเขายังตัดสินใจที่จะอยู่ต่อ ในเวลาอีกไม่นาน อิดเองก็อาจจะโดนลูกหลงไปด้วยแน่ๆ เช้านี้เขาเลยเลือกที่จะเก็บกระเป๋าและลาลุงของน็อตกลับบ้านในทันที ซึ่งคุณลุงเองก็เห็นด้วยเพราะแกก็เป็นห่วงและรู้ว่าที่นี่มันอันตรายแค่ไหน หลังจากที่ถึงบ้านและขอโทษแม่ที่ดื้อ จนเวลาผ่านไปหลายปีที่อิดกลับมาเรียนต่อจนจบมหาวิทยาลัย และด้วยความที่คิดถึง วันหนึ่ง อิดจึงตัดสินใจกลับไปที่หมู่บ้านของน็อตอีกครั้ง แต่เขาก็พบเพียงแค่พื้นดินเปล่าๆ ตอนนี้บ้านของน็อตกับลุงไม่มีอยู่แล้ว ด้วยความสงสัยและความเป็นห่วง อิดก็เดินสอบถามถึงเรื่องราวที่ผ่านมากับชาวบ้านแถวนั้น สุดท้ายเขาก็มารับรู้ข่าวร้ายว่า ช่วงหลังๆนั้น คุณลุงแกได้เปลี่ยนไป อยู่ๆก็เป็นคนชอบเก็บเนื้อเก็บตัว และไม่ยอมรักษาชาวบ้านอีก ส่วนน็อตเองก็ได้หนีจากลุงไปตั้งแต่ที่ลุงเริ่มแปลกๆ จนในที่สุดแกก็เป็นมาก เริ่มพูดจาไม่รู้เรื่อง บางทีก็หยิบมีดออกมาไล่ฟันชาวบ้าน บอกว่าเป็นปอบบ้าง เป็นผีสางบ้าง จนชาวบ้านเริ่มลงความเห็นกันว่า ที่ลุงแกเป็นแบบนี้ เพราะแกอาจจะเล่นของมากจนเข้าตัวเอง จนสุดท้ายในคืนหนึ่ง แกก็หนีออกจากบ้าน และไม่กลับมาอีกเลยเป็นเวลาหลายปี สุดท้ายผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งว่าเป็นบุคคลสูญหาย แล้วก็รื้อบ้านแกเอาไม้ถวายวัด ทำเป็นที่ดินว่างเปล่าอย่างที่อิดได้เห็นในตอนนี้ อิดได้ฟังเรื่องราวต่างๆด้วยความสลดใจและความคิดถึง และเขาก็ไม่มีทางเชื่อเลยว่า ลุงที่เป็นคนเมตตาคนนั้นจะเล่นของมากจนเข้าตัวเอง อิดเลือกที่จะเชื่ออย่างสนิทใจเลยว่า เหตุผลที่ทำให้คุณลุงได้เปลี่ยนไป อาจจะมาจากเพราะโดนของจากฝั่งตรงข้ามนั่นเอง ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ